ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวกนลพัฒน์ผู้เผื่อค่ะชื่อเล่นชื่อเจ้าขาค่ะแล้วก็คข้าจบจากโรงเรียนอะไรโรงเรียนวารีวิทย์พัทยาค่ะคณะท่าน,านะคะระดับมัธยรังสิตค่ะเพราะบ่นออกมาว่าติดทันตแพทย์ก็รู้สึกดีใจค่ะเมื่อรังสิตมีเทคโนโลยีและอันเรียนการสอนที่ทันสมัยแล้วก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะ หนูลงสมัครคอร์สของ MST Med คะ่ะก็เป็นการฟิวคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของข้อสอบต่างๆที่จะมาสอบในวันที่สอบ,สอบค่ะที่เรียนเรียนเทนวันนี้ได้รับอะไรบ้างคะ <S <S ก็ได้รับทั้งความรู้แนวทางการสัมภาษณ์ยังไงให้ถูกใจกรรมการแล้วก็การเรียนเป็นคำพูดคาา่ะถ้ายังไม่หมดโอกาสก็อยากลองคว้าโอ,อกาสนั้นไว้โดยที่อย่าหยุดหวังคะ่ะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่วันของเราแต่วันข้างหน้าก็ยังโอกาสอยู่ขอให้คว้าโอกาสให้ดีที่สุดค่ะได้จริงติดจริงต้องอ estimate ค่ะ